สวัสดีครับ เสียงอยู่เฮียนเมนางเบิกนี่นะครับอยู่หลังเฮียนข้างกำแพง นะครับ v2k ว่ามึงไปทหารมาได้พะนะครับ บ้านอ้างว่าเป็นอิสนีบ่ นะครับ บ่ได้เงินไผนะครับ หลายคนบ่จัก ขอไปหาหน้าตรงกันทำท่าปีนาซื้อหน้าใส่ไปบ่รู้เรื่องนะครับ นะครับแต่ซุ่มรับมึงต้องรับเอาอยู่ผีนะครับ นะได้ยินด้วยครับนี่หอมมันนายได้ยินนะครับทั้งเสียงคืนเนี่ย ไม่ร้องเพลงคาราโอเกะก็เปิดอยู่ครับนี่ ตีกีตาร์ ฟังเอาหัน แม่นว่าแม่นคือควบผมมาบ่ นั่นฟังเสียงเอาเสียงโน้นเอาสู้เสียงเสียงสัตว์เสียงหมาเห่าหมู่นี่ มันคนหูแว่วนี่เป็น ถ้าคนบ่สนใจบ่รู้นะครับ ยังไอ้ IMM เขาอีกละ v2k IMM นี่ นั่นคืนความถี่ต่ำ คืนสุดแนวเขานะ บ่ไทบ้านบ่รู้เรื่องรู้ราวหรอก มีกลุ่มมันน่ะอยู่แล้วนี่ เสียงรอบข้าง ดาวท่อรอบข้างทั้งหลังทั้งหน้าแม่นเบิดตัวนี่ทั้งหน้าผมเป็นพยานหลักฐานให้พร้อม นะครับ นั่นได้ยินบ่ นั่นละครเสียง กวน ฟังเอา นะเฮียนนี่ดังเบือกันเป็น มันลามมาแตะพุ่นนะครับบอกง่ายๆซะนี่หาให้จีไปรับเทียนที่แจกบ่ได้แล้ว มันเฮ็ดทำเขาแหม นะครับทางเสียงทางพุ่น ว่าอาชญากรรมเสียเหยื่อต่อเหยื่อรับเป็ดรับแทนแม่งทั้งที่มึงเป็นไหนเลี้ยงล่ามันออกมาใส่หลักฐานพยานด้วยพี่นะครับ เป็นยังมากกับ หลักฐานด้วยพี่ละ บ่ไปยัดข้อหาให้คือจัง นี่ผมก็นั่งนี่ไม่ยัดข้อหาให้เขาพร้อม มันจี้หัวผมพร้อมกัน ปั่นป่วน นั่นใจกันพร้อมบ่อยาก นะครับปั้นให้ผมเป็นบ้าเป็นประสาทตายห้าตายโหงชิบหายไปก่อนนี่ อ้างนั่นอ้างนี่นะครับ คือเบิ่งว่ามันสิรับผิดชอบอิหยังได้บ่ แบบสิ่งเนี้ยมันเฮ็ดนี่มันว่ามันเป็นข้าราชการนายไงบ่ครับ ว่ามึงสิไปนั่นไปนี่มื้อใดเพิ่นว่า นั่นทางหนึ่งนะครับที่เอ้ยโพสต์ไปโพสต์แรกนี่ กลุ่มนี้แหละมีหน้ามีแต่หน้าใหญ่หีแตกเงิน20,000หีจักแต่กดพ่อมันปานได้จำเนาะ ครับถ้าความคิดมันผิดมันตายห่าแม่งเบิดโลก เพราะมันเป็นไผไม่เฮ็ดฮอดเบิดเฮียนเบิดซ่าน ขาฮอดเพื่อจานพ่มตายมึงน่ะ เหมือนทำหาความดีนะนี่นาง นี่เด้อผมโพสต์ได้ครับเด้อ นะครับ บ่ให้ฟังความนี่ นะครับ ทำมาความดีแล้วกัน จะบ่ต้องตีหน้าซีก็ได้ผมเอาหน้าตรงนี่ บ่เออเลย ฝากไว้นำนะครับ V2K นี่ครับกลุ่มนี้ละ ฟังเสียงรถนี่ห้องมันได้ยินชัดอยู่กล้องอยู่ นะครับ แต่ละมื้อน่ะความสุขบ่มีแล้ว แต่พร้อมสิแจกพุ่นแหละ นะครับ พวกบ่นี้ นะครับจนตาสิบอดเหนียวให้มันเดี๋ยวเบิ่งนำเนี่ยก้อนตาเป็นจั่งใด เนี่ย นี่ครับ เห็นเบิ่งนำเนี่ยโคตรพรเฮ็ดจังซี่ ใส่คืนใส่สันดานโคตรพ่อแม่มันมาตีใส่ตาคนใส่หดอวัยวะเนาะ คนบ่รู้มันสิรู้เด้ คนบ่รู้มันก็บ่รู้อีหลีทำท่าว่าบอกตัวไทบ้านว่าบ่ให้มันโลดแต่เป็นในความจริงแม่งโทษประหารพุ่นน่ะ เหี้ยเขาสิหลบซ่อนอิหยังเลยครับ ถูกบ่ แต่ข้าราชการยังผิดกฎหมายเนาะ คนธรรมดาสิเหลือติ ก็เข้าไปเบิ่งโลดครับพิมพ์คำว่า V2K เข้าไปเบิ่งโลดผู้ใดข้องใจผู้ใด งงในสิ่งที่ผมเว้า นะครับ พิมพ์คำว่า V2K ที่เขาต่อต้านอยู่นี่พิมพ์เข้าไปเบิ่งโลดที่ใน YouTube บ่จำเป็นต้องตอบถามอิหยังดอก ไปถามพุ่น เลยเขาไปเบิ่งใน YouTube พุ่นน่ะ นะครับฝากไว้นำในบ้านหนองแวงมันบ่เจริญย้อนซุมนี้ล่ะ เบิ่งเอาโลดข้าราชการมันยังหัวเน่าเนาะ สร้างผิดสร้างไปเอาไผมาผิดไผมาเมียงมาเล่นอยู่ดิ